ต่อสปริงเกอร์ ระบบน้ำ ครับให้กับทุเรียนมะนาวนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ ระยะ ห้าเมตรเลยนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าเมตรนะครับ ระดับน้ำกระจายนะครับ หลังจากต่อมาทั้งวันนะครับช่วงเย็นก็ทดลองระบบน้ำนะครับ ไว้ให้ทุเรียนให้มะนาวในช่วงหน้าแล้งครับ นี่นะครับ ระบบน้ำ อันนี้ก็คือถังพักเรานะครับ ถังพัก นี้จะเป็น มอเตอร์ ครับผันน้ำเข้าสวนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดูด น้ำขึ้นจากบ่อนะครับ อันนี้คือบ่อเรานะครับ ขุดเองครับใช้จอบเสียมขุดนะครับ ได้หนึ่งปีแล้วนะครับมีปลาด้วยนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ อาจจะดูดขึ้นมา เข้าถัง หนึ่งพันลิตร แล้วก็ปล่อยเข้าสวนของเรานะครับ ดูระบบการจ่ายน้ำของเรานะครับ จ่ายออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไส้กรองนะครับกรอง น้ำที่สกปรกนะครับ เศษไม้เศษอะไรนะครับ ตัวจะกรองจะดักอยู่นะครับ แล้วก็ปล่อยเข้า มันจะเป็นท่อท่อเมนนะครับหลัก ท่อเมนสองเมตร เฮ้ยสองเมตร สองนิ้วนะครับท่อเมนสองนิ้วแล้วก็ ลดลงไปตัวนี้จะเป็นท่อรองคือหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ต่อ เข้าสวนนะครับ ก็จะเป็นสี่หุนนะครับสี่หุนก็จะมีวาล์ว วาล์วเปิดปิดควบคุมน้ำนะครับ แต่ก่อนในสวนจะใช้ท่อ พี อี นะครับตอนนี้ก็โดน สับ จนขาดหมดนะครับเลยต้องเปลี่ยนมาเป็นท่อ พี วี ซี สี่หุนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นครับ พามาดูจุดนี้ครับต้นทุเรียนเราจะเน้น จุดที่มี การปลูกต้นทุเรียนนะครับเพราะต้นทุเรียนเขาจะขาดน้ำไม่ได้นะครับถ้าขาดน้ำก็เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีน้ำในการหล่อเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงต่อหัวสปริงเกอร์นะครับ ตรง ที่มีการปลูกต้นทุเรียนนะครับ อานิสงส์รอบข้างก็คือต้นมะนาวก็จะได้รับ น้ำไปด้วยนะครับ ระยะก็ประมาณห้าเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ ไปดูอีกเส้นหนึ่งครับ วันนี้เราต่อไว้สองสาย นี่ครับ อันนี้อ้อยก็จะได้เต็มๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับ จะมีต้นทุเรียนเราเน้นใส่ตรงจุดตรงที่ปลูกทุเรียนก่อนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูนะครับระบบน้ำที่ต่อวันนี้นะครับ ให้กับสวนในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับ รับชมเข้ามาติดตามนะครับ สวนของเรานะครับ ขอบคุณครับผม